ยองทุกคนวันนี้เรามี guest ด้วยแล้วนะคะ เราไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะเดี๋ยวเราจะไป vlog คาเฟ่กันนะคะ Hello ถ้าทุกคนเคยดูแบบ vlog เชียงใหม่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานางดีนะคะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไป hopping ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเร่งแต่งหน้าอยู่อีกประมาณชั่วโมงนึงจะออกจากบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวก็มาแต่งหน้ากัน เสร็จแล้วค่ะทุกคนไหน เป็นยังไง แต่งหน้าแล้วเป็นยังไงมาใกล้ๆ
เลิศมาก
นี่วันนี้นอสอช่วยแบบว่าลอนผมให้นี่นะคะ
สวยมากค่ะหน้าฉ่ำแบบ
สวยแบบปังไม่ไหว วันนี้นางก็คือตื่นเต้นตื่นใจค่ะทุกคน
ไม่ไหวแล้วทุกคน ตื่นเต้นตื่นใจ
กับของในห้องเราที่ยังไม่สามารถทำ room tour ให้ทุกคนดูได้จริงเพราะว่ารกมากเมื่อกี้น้องจะหยิบของยังหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
เหมือนแบบต้องขุดแล้วขุดอีกอะไรเงี้ยโอเคทุกคน ตอนนี้ก็คือตรงเวลาเวอร์นะ เลยมา9 นาทีเดี๋ยวเราจะไปที่คาเฟ่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวไงเราไปเจอกันที่คาเฟ่กันเลยค่ะ นี่ outfit ของวันนี้ค่ะทุกคนไหนโชว์ของนอสอ เข้ามาด้วยกัน ใช่ได้
พวกกลางทั้งคู่ครับ ตัวนี้จะมีความเข้ม มีตัวนี้ Tidy จะสวยกว่า Dirty ครับ 300
ใช่ เราต้อง ที่มาบ้านรอบนี้
ต้องไปนี่ป่ะต้องไป เสื้อผ้าล่างอะไรนะ
วีคูณ
ไม่คือแกเข้าใจ
เออเออเออ
มีเยอะ เหมือนมัน
ไม่ว่าไม่ครบ
อืม
ไอของตัวที่เขาใช้ของแปร
ตื่นเลย กินกาแฟปุ๊บตื่นละ
เจ๊ต้อง
พี่เจกินได้ไง
เออพี่เจเก่งนะกินหลายร้าน
พี่เจกินคาเฟอีนดุมาก แต่พ่อพี่เจเหมือนกันนะ คือถ้าสมมติว่าลืมกินกาแฟตอนกลางวันอะก็กินตอน2 ทุ่ม
ทำไมอ่ะ
นอนหลับสบาย ไม่รู้สึกอะไร เออ
หน้าเขาแบบนั้นไป กินเนื้อเปล่า
อืม อืมอร่อยอ่ะ เค็มยัง มันจะเป็น feel แบบขอวางหน่อย มันจะเป็น feel แบบเค็มเค็มหวานหวานป่ะแจ๊ค รูปก็คือ
ใช่ค่ะ
โอ้ my god ทุกคน
ไม่ได้หรอกค่ะ
ตาแตกเลย
งาน
Hello ทุกคน ตอนนี้คือเราออกมาแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะย้ายไปอีกร้านหนึ่ง ซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ตะลอนคาเฟ่สุขุมวิททองหล่ออะไรเส้นนี้ไปเลยเนาะ แล้วก็ร้านต่อไปที่จะไปเนี่ย ชื่อ Okonomi นะคะ เหมือนจะมีอาหารด้วย แล้วก็ชาเขียวคือเด็ดมาก เดี๋ยวต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอ Grab อยู่เนาะ แต่ร้านเมื่อกี้คือน่ารัก mood ดีมาก มีความละมุน แล้วตอนเรามา คนไม่เยอะเลย เหมือนมีแค่แบบโต๊ะเราอะไรเงี้ย ก็คือถ่ายรูปชิลมาก ไม่มีคนนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าแถวมาได้ประมาณไหนนะคะ แต่พอเราเดินออกมาปุ๊บ คนเข้าร้านเลยจ้า ถือว่าโชคดีมากๆ น่ากินไปหมดเลยอ่ะ
สั่งมากินด้วยกันหรือจะคนละ ดู
อืม
ท่าน้องให้มันดีๆนะพี่ใจ
<laughs>
ท่าน้องอุบาทมาก
ไม่อุบาท เปลี่ยนออฟฟิศแล้ว น่ารัก ไหนหรอ น่าจะอยู่ด้านในหนู ทำไมในรูปมันเหมือนติดถนนเลยอะหรือว่าเขาทำใหม่ เลย ทุกคนตอนนี้ว่ามาเซ็นทรัลพระราม 9นะคะ มาถึงก็คือจองโมโม่ไว้เนาะ ก็คือเป็นสาขาที่คิดว่าคนน่าจะน้อยที่สุดแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้คิวกันแล้วค่ะทุกคน ตื่นเต้นนี่เป็นครั้งแรกปะ ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรก แล้วก็น้องฉันก็ครั้งแรกค่ะ ทุกคนก็คือ first time สำหรับโมโม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ แม่สั่งเป็นเนื้ออะไรปะ
สั่งไปอย่างละหนึ่งก่อน คือไข่เขาให้มาแค่นั้นใช่
Hello ทุกคน เรามี guest เพิ่มอีกแหละ วันนี้แขกเยอะจริงๆในช่องเรา ทาดา
สวัสดีสาว
คุณมาเดี๋ยวฉันขึ้น
<laughs> คง character ไหม
TikTok ไว้ให้นะคะท่านเทพนะคะ
เทพแห่งความงามโอ๊ตโฟไดนะ
ซึ่งวันนี้ให้ท่านเทพให้เกียรติมากินโมโม่กับเราเป็นเกียรติมากๆจริงๆนะคะ
จริงเป็นบุญบารมีช่องนะบอกก่อน
จริง
มันยังไม่โผล่หัวมา
เพราะปกติเจอตัวยากมากเดี๋ยวนี้
ใช่ต้องขึ้นไปตามที่โอลิมปัสนะ แล้วขึ้นไปก็คือไม่ได้ลงมานะอยู่กับผู้ชาย
ไปไม่ถูกเหรอกู อันนี้คือต้องยังไงต่อ ดอง ผสมลงไปค่ะ คนลงไปเลยเหรอ
เฮียมาก
มึงก็กูทำไม่เป็นไง
เฮียเลย
ตีเลยแล้วกันนะไม่ต้องดองเลย
เออ
จะเค็มไหมนะ
เอ็มดิ
เครียดเลย บุคคลที่แบบกินโมโม่ครั้งแรกแล้วก็ดองไข่ไม่เป็น ซื้อกินแหละดีแล้วเนาะอย่าหาทำเองเลย
จะโดน
ไอติมมันนี้นะคะทุกคน คุณโอ๊ตป้ายยาแรงมากว่าอร่อยนางสั่งให้ฉันเลย ไอติมข้าว เดี๋ยวมาลองดูกัน แล้วสรุปไปไฟไหน
เอาแล้ว ไป9 โมงอะแหละ แต่ยังไม่จองโรงแรม
อร่อยอ่ะ
อ๋อคุณใคร ใครแนะนำ
อร่อยอ่ะ ทุกคน ไอติมข้าวคือดีมาก อร่อยอ่ะท่านเทพแนะนำค่ะ
แน่นอน
อร่อยมาก
แนะนำในสิ่งที่ดี ตั้งแต่สกินแคร์ยันของกิน
เป็นทุกอย่างเลยอ่ะ แล้วมันแบบไม่ค่อยหวานด้วย ไอ้ที่เป็นแบบ กรุบๆนี่ก็คือข้าว เก๋ว่ะ อร่อยอ่ะ มีขายแยกไหมอ่ะ
ไม่มี สั่งเพิ่มเท่านั้น
แรงมาก Hello ทุกคนตอนนี้กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้คือคุ้มมากแล้ว แล้วก็ได้ไปตาม plan แบบครบเลยนะคะ ถึงแม้จะมีบอนซี่ที่ไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าเราก็ไปอีกร้านหนึ่งแทนนะคะ เรียกเลยว่าเป็นวันที่แบบว่าทุกอย่างตาม plan สุดๆเลย แล้วก็ฟ้าฝนก็เป็นใจไม่ตกลงมานะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็คลิปหน้าจะเป็น topic อะไรก็อย่าลืมติดตามกันไว้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย